ดีเจปอ สวัสดีชาวฮอตด้วยนะครับ ครับผม โห อากาศหนาวมากวันนี้เนี่ย อากาศก็ยังติดลบประมาณเจ็ดแปดอยู่เหมือนเดิมฮะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมย้ายจากโซลมาอยู่ที่เมืองซูวอนครับปอ อ๋อ คือตอนนี้เราครับผม ครับผมก็ปอจัดไปเลยตอนนี้เราอยู่เมืองซูวอนเดี๋ยวให้บอกสถานที่ให้หน่อยปอจัดไปเลยครับผม ครับผม ครับผมว่าไงปอได้ยินครับ ได้ยินเราไหมครับปอ สวัสดีครับนุ่นได้ยินเราไหม สวัสดีครับนุ่นได้ยินได้ยินนุ่นได้ยินเราไหมครับ เราได้ยินนุ่นได้ยินเราไหม อ่ะ สัญญาณมีปัญหานิดหน่อยนะฮะที่คลื่นของผมเดี๋ยวผมจะโทรกลับไปใหม่นะครับผมไม่มีปัญหาเราใช้สกายในการโทรกลับไปหาที่คลื่นฮอตอยู่แล้วนะฮะ ทุกอย่างง่ายแค่นิ้วสัมผัสครับผม จำเบอร์นะหกห้าแปดหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งนะฮะสามารถโทรมาร่วมสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันเลยนะฮะ